สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวหทัยภัทร รัตนรุ่งเรืองนะคะ วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอธุรกิจที่มีชื่อว่า EcoCup Cafe ค่ะ เพื่อนๆหลายๆคนคงสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่า EcoCup Cafe เนี่ยคือธุรกิจเกี่ยวกับอะไร และเหตุผลอะไรที่ดิฉันนะคะ ได้เลือกธุรกิจนี้มานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชม ถ้าอยากรู้กันแล้วไปดูกันเลย ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อยากให้เพื่อนๆนะคะลองนึกภาพตามนะคะ ว่าตัวเองกำลังถือแก้วกาแฟร้อนๆที่หอมกรุ่นอยู่นะคะ แต่รู้ไหมคะว่าแก้วกาแฟที่เราถืออยู่นั้นอาจกลายเป็นขยะที่อยู่บนโลกอีกหลายสิบปีเลยล่ะค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจึงอยากพาทุกคนไปรู้จักกับธุรกิจ ที่จะทำให้การดื่มกาแฟของเราไม่ใช่แค่ความสุข แต่ยังเป็นการช่วยโลกไปพร้อมกัน ธุรกิจนี้นะคะ ชื่อว่า EcoCup Cafe ค่ะ เป็นคาเฟ่รักโลกของเราค่ะ ทุกปีนะคะ ประเทศไทยใช้แก้วพลาสติก และแก้วกระดาษที่กว่า 2,000 ล้านใบ และส่วนใหญ่นะคะไม่ได้ถูกนำไปรีไซเคิล แต่ในขณะเดียวกันกระแสรักโลกกำลังมาแรง คนรุ่นใหม่หันมาเลือกสินค้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากขึ้น นี่จึงเป็นโอกาสทองของเราค่ะ EcoCup Cafe นะคะ เป็นคาเฟ่ที่ผสมผสาน 3 เรื่องสำคัญค่ะ ซึ่ง 1. เครื่องดื่มและเบเกอรี่มีคุณภาพสูงค่ะ 2. บรรจุภัณฑ์ย่อยสลายได้ 100%ค่ะ และ 3 นะคะ โปรแกรมรับแก้วคืนพร้อมส่วนลดพิเศษให้ลูกค้าค่ะ เรานะคะอยากให้ทุกแก้วที่เสิร์ฟไม่เพียงอร่อย แต่ยังสร้างความภูมิใจให้ผู้ดื่มค่ะ ซึ่งกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ชัดเจนมาก คือ 1 นะคะ คือกลุ่มนักศึกษาและวัยทำงานที่ดื่มกาแฟทุกวันค่ะ 2 คือคนรักสุขภาพและสิ่งแวดล้อม รวมไปถึงนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาติที่มองหาประสบการณ์ใหม่ เพราะทุกคนนะคะสามารถมีส่วนร่วมได้ง่ายแค่เลือกดื่มกับเราค่ะ เรานะคะสร้างการรับรู้ผ่านโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Instagram TikTok Facebook พร้อมกับกิจกรรม Bring Your Cup Day ที่ให้ส่วนลดเมื่อทุกคนนำแก้วมาเอง นอกจากนี้นะคะ เรายังร่วมกับอินฟลูเอนเซอร์สายรักโลกร้อน เพื่อให้ข้อความของเรานะคะ ส่งต่อไปในมุมกว้างที่สุดค่ะ เรานะคะคาดหวังว่าในปีแรกจะลดขยะจากแก้วได้อย่างน้อย 50%และมียอดขายเติบโตอย่างต่อเนื่อง ภายใน 3 ปี เราจะขยายสาขาและสร้างแบรนด์ให้เป็น หนึ่งในคาเฟ่รักโลกที่ผู้คนจดจำค่ะ ค่ะ สุดท้ายนะคะ EcoCup Cafe นะคะ ไม่ใช่แค่ธุรกิจขายกาแฟ แต่มันคือภารกิจเล็กๆ ที่อยากเปลี่ยนแปลงโลก และทุกคนที่ถือแก้วอยู่นี้ก็คือฮีโร่ของโลกใบนี้เช่นกันค่ะ ขอบคุณค่ะ